สวัสดีอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เรื่องปิดเทอมที่ผ่านมาทำอะไรบ้าง โอเคครับ เราจะไปดูกันเลยว่าผมทำอะไรบ้างในช่วงวันหยุด ผมทำเยอะ เยอะ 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 เยอะมาก อย่างแรกเลยที่ผมทำบ่อยที่สุด ผมนอน นอนทั้งวัน ไปต่อจากนั้นกันเลยครับ หลังจากที่นอนผมทำหลายอย่าง แล้วก็อีกอย่างที่ผมทำออกกำลังกายครับ แน่นอนก็ต้องออกกำลังกาย อยู่แล้ว อุ้ย หลังจากออกกำลังกาย ผมก็กิน กิน กิน ชีวิตวนลูปตลอดช่วงปิดเทอมครับผม ไม่มีอะไรเลย แล้วก็เรื่องงานบ้านนะครับ ผมก็ช่วยพ่อทำอยู่นะฮะทำแค่ไม่กี่อย่างนะครับ ส่วนที่เหลือก็ อ่า ตามนั้นเลยครับ กิน นอน ออกกำลังกาย ครับ